สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พระเอกลิเกโดนด่ายับ เมียจะขึ้นศาลแต่โพสต์แบบนี้ FC ลั่น ไม่อายบ้างเหรอ ป๊าดพี่น้อง แม่นพระเอกลิเกโพสต์อีหยังน้อบัดที่นี่ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ มื้อนี้ทางหมอลำสาวเพิ่นสิไปขึ้นศาลเนาะครับ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ พระเอกลิเกบ่ได้โพสต์ถึงเรื่องศาลเรื่องหยังครับ แต่เพิ่นโพสต์โชว์ของของเพิ่นพี่น้อง โพสต์โชว์ของดีของเด่นของตัวเองนะครับ พระเอกลิเกเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า อธิบายกับภาพนี้ทีครับนะครับ แล้วก็เป็นรูปพระเอกลิเกนะครับ ใส่ชุดว่ายน้ำพี่น้อง ยืนค้ำแอวล็อกจ๊อกอยู่เนาะครับ พร้อมกับนะครับ สิ่งที่โฟกัสที่เพิ่นบอกให้อธิบายนั่นแหละครับ ก็คืออธิบายนะครับ ในรูปนะครับว่าอธิบายทีครับนะครับ ประมาณว่าของฉันเด็ดบ่นั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ หลังจากนั้น FC นี่เข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะครับ บางท่านบางคนก็มองว่า โอ้ย ซ่างบ่อยากอายแน่เนาะ เมียสิไปขึ้นศาล แต่ว่าหมอนี่มาโพสต์ของเจ้าของเสยนะครับ มาโพสต์โชว์ของดีของเจ้าของเสยประมาณนี้ บางท่านบางคนก็บอกว่า ถ้ามันใหญ่อะ เมียเจ้าของอะบ่ไปรีแพร์ดอกนะครับ บางท่านบางคนก็บอกว่า โพสต์ปานว่าของเจ้าของสิใหญ่คัก แต่ที่ไหนได้ส่ำนิ้วก้อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านแรกคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า คำพูดเหมือนจะใหญ่ แต่ความหมายเท่านิ้วก้อยนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า ถ้าใหญ่จริง คุณภรรยาคงไม่ต้องไปทำรีแพร์หรอกนะครับ แต่ละคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ FC ท่านต่อมาบอกว่า ไข่ล้วนๆ ไม่มีอะไรผสมนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายคอมเมนต์สั้นๆ เพิ่นบอกว่า ไข่ดันหรือว่าเป็นไส้เลื่อนนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคน ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พระเอกลิเกโดนด่ายับนะครับ หลังจากออกมาโพสต์โชว์ของดีของเด่นของตัวเอง แต่โดนทัวร์ลงยับนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ